สวัสดีครับ ผมช่างสำราญนะครับ จากโรงกลึงทรัพย์สำราญสุรินทร์นะครับ วันนี้นำ เป็นผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นเครื่องอัดเม็ดหน้าจานหกนิ้ว ที่เราดัดแปลงเป็นสามลูกกลิ้งนะครับผม วันนี้เราจะสาธิต
ไหน ขอดูลูกกลิ้งหน่อย ไม่ใช่ ดึงอันนี้ออก
สามลูกกลิ้งนะครับผม มีช่องทางปิดเปิดนะครับ วันนี้เราจะสาธิตก็มี
มีอะไรบ้างคะ
หญ้าเนเปียบดนะครับ แล้วก็มี ข้าวเปลือก มีรำละเอียด นะครับผม
แล้วก็รำหยาบ
แล้วก็มีปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะครับ อืม
ตัวนี้
อันนี้รำหยาบไม่ไม่ต้องผสมนะครับ อ่าเรามามามาคลุกกันก่อนนะครับ
อ่า
ครับน้ำนิดนึง เอาน้ำนิดนึงจะเอา
พี่ออสน้ำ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 
นี่น้ำอยู่นี่ นั่นแหละทีละ
ตอนนั้นแหละ
เพียงคลุกเคล้าให้ทั่ว คลุกเคล้าให้ทั่ว
ตอนนี้คลุกเคล้าให้ทั่วก่อนนะคะผสมน้ำนิดนึงนะคะ
อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ อ่ะจอดเริ่มเปิดเครื่อง
ตัวนี้มันน้อยไป
มาลองดูกันนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ไปไป ตักไปตรงนี้ มันมันดันอยู่ ออกเร็วมากเลยนะครับผม โอ้อะไรจะเร็วขนาดนี้ เป็นเม็ดสวยนะครับผม ต่อชั่วโมงน่าจะได้ประมาณหกเจ็ดร้อยกิโลนะครับ โอ้โห เร็วปรี๊ดเลย อ่าลองอีกรอบก็ได้อ่าเพื่อความมั่น เดี๋ยวนะขออีกรอบหนึ่ง ตัวเดิมก็ได้อ่ะ ไปดักจะออก ร้อนไหมครับร้อนไหม อ่าร้อนครับร้อน โอ้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ออกเร็วมากเลยนะครับผม เป็นงานชิ้นใหม่นะครับจากโรงกลึงทรัพย์สำราญนะครับ ก็ตัดก่อนตัดก่อนเลย จะตัด เสียงเงียบนะครับพอเวลาชิ้นงาน ลงเข้าไปอัดมัน เสียงจะเงียบนะครับ โอเค เร็วมากนะครับเร็วมากเลย อันนี้เตรียมงานให้ใครครับเนี่ย
ให้ลูกค้าจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์นะครับสั่งแล้วนะครับ
จะไปอัดขี้ไก่นะคะ
ที่ไปในวะในใน
ขี้ไก่ในฟาร์ม อูเม็ดสวย เม็ดสวยนะคะลูกค้า เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูลูกกลิ้งกันนะคะ ค่ะลูกกลิ้งสามลูกนะคะ
เราจะมาทำความสะอาดรูกัน
ต่อไปเราจะล้างรูนะคะใช้โดยการใช้รำหยาบ
ล้างรูให้สะอาดนะครับ
ล้างรูให้สะอาดนะคะ
ก่อนที่จะทำการ อัดต่อไปนะครับ
พี่พี่เอาน้ำมาลง ตอนนั้นยังไม่ได้ทานเลยนี่ พี่พี่เอา
ทำไมต้องล้างรูครับผม รอบต่อไปมันจะไม่ตัดนะครับ
พอพี่ออสพอ
อ่าสาเหตุที่ที่ต้องการล้างรูทุกครั้งหลังที่เราเลิกใช้เพราะว่ามันก็จะมีเป็นก้อนอุดอยู่ตามรูนะครับผมเวลาเราเลิกเลิกเลิกใช้เราก็ใช้รำหยาบ ลงไป
อัด
ให้อัดอัดตัวเก่าออกมันรูก็จะโล่งนะครับ ประมาณนี้เนาะ
โอเค
ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับโรงกลึงทรัพย์สำราญนะครับศูนย์ แปด สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง แปดนะครับศูนย์ เก้า สาม ห้า ห้า สี่ สอง สอง ห้า ห้านะครับ สวัสดีครับ